วิธีเห็ดแหนมแหนมปลาตอน,นเอห้าวเขาขมมาจำปลาเ้ากะหนึ่งแล้วเรียบร้อยหนึ่งรัวแ้่แต่สะดวกคุยจะต้มต้มคุยจะหนึ่งกัหนึ่งคุยจะปิ้งปิ้งแ้่แต่สะดวกเนาะแต่อันนี้เ้าหนึ่งเอา หน่อยใส่ใจใ้ามาเกี่ยมมันหนไว้ก่อนเกี่ยมเข่าข้ตามเข่าข้อไ้ทำให้มันมันเพื่อว่าเขาจะได้ตักพันง่าย อันนี้เหเ็ดแบบสดๆเลยหลังจากนั้นเราติดน้ำมันห่นหอนเออติดไฟห่นหอนแล้วก็เทน้ำมันลงลกระเจียวหอมเยี่ยวหัวหอมเยี่ยวหัวหอมให้มันหอมๆบระใหม้ใหมันไหม้บระให้มันแล้วเราก็เอาปลาลงเนาะปลาลงหัว กัวเพื่อว่าหารมนข้านี่ยาหามันแพ้ทุกคนอันนี้เห็ดนีไข่จ๊บก็ไงกเ่อ ข้าวเขาต้องเอาปลาลงมาเดี่ยวสชครับอันนี้ก่อนเคี่ยวกับอันหอมหัวหอมแล้วก้างเห้ปัจจัยออกใหม่ยมใบปลาหั่นใหญ่ไว้แล้วเขาคือเย็นไว้ จะเห็ดแล้วก็จังมะคนมะคนใส่หอมเดียวหอมแม่มานําหอมเอาลนเลี้ยงให้เต็มจออกจามันออกเนาะาว่าบ่ให้มันขาว บางคนเขาเจ้ากับวาเลียแบบ่อยดอกพกเขายังให้มีกลิ่นปลาคาวเขายังให้มีหอมอก็เลยเอียนขวาปวยมันหอมเนื้อปลาจะได้หอมนี่ลาค่ะหัประทาน กินแล้วแ่ะข้าวมันก็บ่อยากกินเนะคนเอนาะกินกนัะก็ต้องเห็ดสะอาดเนวันนีบมะลุกมะลุวยทุ่กล้วยห่อปีนี่น้าไม่ถูไม่แม่ดูสิใจเอากะต่าเออกก่ะ ว่ามันหอมมันหอมมันสุกแค่ย่างลูกฮะ,ะปรุงตามใจมมใส่แป้งน,นัวปรุงตามใจใส่มากนัวมาก บัวนัวนัวหมักจ้างกระหิดเอาตามใจเลยทุกคนเตอน์นำ่อยจับกล้องคี่เดียว่อยดัซซี่เลยเเออกมาแล้วหน้าตามันคืเป็นอย่างไทุกคน ต้องห็ุดแบบนี้แหละไม่ค่ยก็เจอกับโบขัวไม่ค่อ,คอยนขัเวเกือ่าบแห้งกินปลาเกลือแป้งนัวน้ำตาลใส่เวลาใจกลางออกก็เดินหนาตามันจะเป็นยังไแเ้วสิถ่ายให้เบิง่ง หลังจากหัวปาลาแล้วเขาก็เอาเข่าเข่าฟองใสเข่าฟองใสกคนใส่จะยหกใสอย่างก็ใส่ต้านใจลูกเนรอหัวหอมหอมแม่บ๊อมี่บ๊อมี่กลิ่นโอ้บ๊อมี่กลิ่นปลาคาีก ขา้ากระสอบใส่เห็ดลอยเลยดิมันกับชิคให้ใส่นี่แต่งกินเองเลยประเทศขายเด้อประเทศขายนี่เห็ดละเอียดกว่านี่แหละแต่งกินในครอบครัวไม่ได้ดดกินด้นวยเลยชุดยาชุด,ดใหญ่ ตามใจแหละไปอยากใส่หน่อยใส่แรใส่ไปหลดใส่ใสิลองก,ก็ห้อยหน้ายองหน้าห้อยหน้าไปแต่ไพ่จะแต่อันนี้ก็เห็ดหลาย เขาอยากใส่ปี้ใส่หยังใส่หยังก็ใส่ไปลดเดอ้อแต่คอยเอ็นเฮ็ดด่วนกิ่นด่วนในครอบครัวน้าตาอาจจะประมาณนี้ขอะถาบ่าได้คือหอมเกียวท,ทุกคน เทียมเจีียวหุยนะ่ะ mm. จะซาวหอมใส่ซาวหอมใส่แล้วก็ mm. เป็นอันเซตเรียบร้อยป้ากินมาเนี่ พันพี่น้องมาพันน้ำกันบาเนี่ยเราจะมาพันบาเนี่ยทุกคนใส่อันนี้นำไปใส่หัวสิไข่นำทำง่ายๆสุดแซ่พักพันเหาก็มีจุงสิ่งมันมีใบหอมต้นหอม บัวพาใบนางเลิศแน่แล้วก็มีใบเห็นหอมหอมซีลาวอย่างพักซีลาวบ้านขอเอืดอต้นหอม้อ่งแล้วก็หอมลาบต้นหอมน้ำเกียวใส่พักน้ำเกียวใส่ บบน้ำเจลยอใส่คนไทยเขาเอิ่นใบขนนนพเอาผักอักอย่างมาพันกันพันโรดแล้วแต่กิดพักอย่างกินได้พันได้หรือพันโรดกินได้เบิดผักค่ะเขาจะมักลุยแบบนี้คำโตโตเลยกินโบน้ำจิ้มใส่แล้วกั พันเลยสบายกินแบบง่บายๆทุกคน แกข่ขันขันตอนแก่ในบ่าณไทยค่ะคุณผู้ชมพร้มพอมใช้เวลาโดนโยนหลัดตัดตอนออาเดินมาเดินมากินน้ำกันแล้วประมาณนี้แหละแซบ่บ